หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวไข่เยลลี่
ทอดไข่ดาวเหรอ
ใช่
ทอดไข่ดาวเยลลี่อะนะ
ไข่ดาวเป็นเยลลี่
โอเค
วันนี้ อุ้ย
แกะได้หรือเปล่า แกะได้หรือเปล่า
ใช่
อะไรนี่
แกะน่าจะไม่ได้
เออแกะไปแกะไปเอ้ยได้แล้วได้แล้วมีอุปกรณ์อะไรมั่งอ่ะ
โอ้ แล้วก็ มีอุปกรณ์มีไข่ใช่ไหม
มีไข่
มีไข่
มีกระทะ
แล้ว มีกระทะแล้วก็มีอะไรไม่รู้เดี๋ยวลองแกะกัน
แล้วก็ แล้วก็มี เหมื
แกะไม่ออก
อนเป็น ปอปอแปะเม็ดปอแปะ
ใช่แล้วก็มีปอกแปะแล้วก็มีมีดด้วย
นะช่วยแกะ มีมีดเหรอ
ยังไม่หั่นเลยเหรอ
มีมีดด้วยเนี่ยมีด
อ๋อแกะไม่ได้ไหนหลุดละอ้าวนี่มันก็มี
เนี่ยมีมีดมีปอก
เม็ดปอแปะมีไข่ปลอมแล้วก็
เริ่มจากจอกแคะก่อนโอ้เริ่มจากไข่ก่อนมีไข่มีปอแปะมีกระทะมีมีดเอาไว้เป็นแบบนี้
อ่า เหมือนเขาเรียกว่าตะหลิวลูกตะหลิว
ตะหลิวไว้ตักขึ้นมาก็เอาปอบปอบปอบ
เออเออ เริ่มยัง
เดี๋ยวแล้ว
ไม่ใส่ปอแปะก่อนเหรอ
แต่บอกกัน
เออปอแปะมาแล้วมันมีแกะมีปอแปะห้าเทใส่กระทะเหลือเอาไข่ลงไปทอด
ไข่
ไข่อยู่ที่มามีนู่น
แกงเอาไข่มาเร็ว
นี่จุดไฟก่อนจุดไฟจุดไฟ
ไข่ใหม่ใช่ไหม
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
แล้วก็ใส่
มันเดือดแล้วก็น้ำมันเดือดแล้วอ่ะ ใส่ไข่ทอดใส่ไฟทอด
ทอดไปแล้วก็เช็ด
ทอดไฟทอดไฟเอาไปทอดไฟเลย
กระดาษ เอานี้ออกก่อน แล้วก็ เช็ด
ทอดไฟ
แกะน้ำมันกระเด็น
กระทะทอดไฟดิกระทะทอดไฟมันกินน้ำมันหก
เมื่อกี้น้ำมันกระเด็นมันทอดแรงเกิน
น้ำมันหก ทอดเลย เออ ไข่ดาวสุกยังดูดิ
ยังไม่มีกลิ่นยังไม่ตก
ยังไม่มีกลิ่นยังไม่สุกหรอ มันต้องมีกลิ่นอะไรกลิ่นโคลา
นี่เป็นโคลากินไข่ดาวแหละกินหอมกินมาจากสูตรใหม่
ไม่แปลก
ยาสีฟันสูตรใหม่ใช่เหรอ บุ้งยาดู
เฮ้ย สุกหรือมั้ง
อร่อย
อร่อยไหม
เป็นน้ำไข่ดาวอร่อย
ลองกินเลยลองกินเลย อ๋อนี่จะลีโอจะกินไข่ดาวแล้วนะครับโอ้หั่นด้วยหั่นหั่น
รสชาติเป็นไง
หั่นหั่น หั่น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 ละหั่นละเป็นชิ้นเล็กๆตัก
โอ้
<laughs> จะหกเนี่ยจะหกตลอดเลยหั่นเลยหั่นเลยตักเข้าปากเลยลองรีวิวดีว่าอร่อยไหมหั่นชิ้นเล็กๆตักเข้าปากเลย เอ้ยกินคำใหญ่เลยเหรอ ไม่กินคำเล็กก็เฮ้ย กินเคี้ยวเคี้ยวให้เคี้ยวให้ละเอียดด้วยนะอย่ากลืนไปเลยนะติดคอนะ เป็นไงเยี่ยมไหม ทำนิ้วเยี่ยมดิโอ้ยนั่นเคี้ยวรอนะมันยังไม่ได้เคี้ยวเลยมั้งกลืนไปเลยนะทั้งอันน่ะยังไม่เห็นจะเคี้ยวเลย รสชาติเป็นไงบ้างอ่ะโอ้ยแตกในปากเลย กินน้ำมันกันเลยอ่ะ กินน้ำมันกันเป็นปอแปะไม่ปอแปะโคลา แปลกไหม เฮ้ย สุดยอดเลย
ทุกคนอยากลองกินไหมครับซื้อจากที่โลตัส
รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติก็มันแตกในปาก
โอเค
แตกในปาก
จบคลิปบ๊ายบา
บายเย้
ย